ครับหลังจากที่ทดลองรถมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะใช้น้ำมันมากน้อยเท่าไหร่ ระยะทางร้อยกว่าโลครับ
อันนี้หก
ตัดแล้วพี่
ฮะ
ตัดที่ แปดจุดเก้า
เดี๋ยวแป๊บนึงเป็น
ผมถ่ายไว้แล้ว
สี่ อุ้ย อันนี้มันร้อยกว่าโลนี่ร้อยสี่สิบหกโล มันต้องสิบสี่มันต้องสิบสี่ลิตรนะ
แปดจุดเก้า ลิตรอะพี่ตัดแล้วอะครับ
โอโอเค แปดจุดเก้า แปดจุดเก้าห้า
อ่า ครับร้อยกว่าโลนะฮะตัดที่แปดจุดเก้าห้า
ร้อยสี่หกโล ร้อยสี่สิบหกโลลบกันแล้วเนี่ย
ครับ
ร้อยสี่หกโลหารด้วย
หารด้วย
เอ่อ
แปดจุดเก้าห้าครับ
แปดจุดเก้าห้าแปด
ครับจำนวนเงินสองร้อยหกบาทนะครับน้ำมัน อี แปดห้า ครับ